มาแล้วครับขบวน
มาแล้วครับ
เจ็ดห้านะครับ
รถด่วนนาคีนะครับเจ็ดขบวนเจ็ดห้านะครับผม
อ่า วันนี้ช้าสิบสามนาทีนะครับกำลังจะผ่านจุดตัด
ตอนนี้ช้าอยู่สิบสามนาทีนะครับผม
อ่า
จะผ่านเครื่องกั้นจุดตัดนะครับผม
กำลังจะผ่านจุดตัดบ้านยางบึงนะครับ
เอ่อตอนนี้ห้าโมงยี่สิบนะครับผม
ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแล้วนะครับอ่ามารอดู
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันนะครับผม
ขบวนได้เลยนะครับ นี่นะครับผม อ่า ไปกันเลย let's go มาอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้นะครับผม อ่า เสียงไม้กั้นดังแล้วนะครับผม อ่า มาดูกัน อ่า เขาหวีดแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับ ด่วนเจ็ดห้า มาแล้วนะครับ
อัดมาเต็มที่เลยนะครับ
มาเต็มสปีดนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม
หนึ่งสองสี่สี่
ไปแล้วครับ ขบวนเจ็ดห้านะครับ ไปอย่างราบรื่นเลยนะ ไปด้วยความเร็วจริงเลยนะครับผม จะถ่ายรีบคลิปเลยฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ